หนูไปซื้อส้มมายี่สิบ ขายให้ยายสิบสี่ลูก หนูจะเหลือส้มกี่ลูก โอ้ย การบ้านยากจังเลย เฮ้ย การบ้านยากมากเลยทุกคน เรามาลองบวกกันเลยดีกว่า ยี่สิบ ลบสิบสี่ อืม ยี่สิบ สิบสี่ ครูเคยสอนว่า สิบสี่ หารยี่สิบ ห้าลบกับสิบสี่ ให้เอาสิบสี่ นับถึงยี่สิบ แล้วก็ชูมือ ว่าได้เท่าไหร่ เรามานับกัน สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อุ๊ย พูดผิด เอาใหม่ อันนี้สิบสี่ใช่ไหม หนึ่ง สิบสี่ เอ้ย ไม่ อันนี้สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ คำตอบคือหกนั่นเอง อุ๊ย เขียนผิด เขียนผิดอ่ะ ยางลบ นี่ไงเจอตัวแล้ว โอเค สะอาดเลย เก็บ โอเค คำตอบคือหก จำได้แม่นยำ วาดภาพประกอบ <coughs> ได้เลย ดูสิ เราจะวาด คุณยาย นี่ นี่คือคุณยายของเรานั่นเอง นี่ เห็นไหมเนี่ย โอเค เห็นแล้ว โอ้ย แขนเสื้อไม่เท่ากัน ยางลบอยู่ไหนนะ เจอแล้ว นี่ไง ลบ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  โอเค แล้วก็เราก็จะมาเท่า ได้แล้ว ต่อไป อุ้ย ไม่ได้เหมือนกัน ต้องเป็นคอคุณยายสิ นี่คอคุณยาย แล้วก็หน้าคุณยาย ผมคุณยาย แล้วก็ เอิ่ม เมื่อกี้ไม่ค่อยได้ยินนะ นี่ แล้วก็วาดตา นี่วาดตา แล้วก็วาดปาก เราจะวาดแบบเบสิกเลย ดูเหมือนจะตลกไหม นี่เป็นไง แต่แต่ว่าแขนมันเป็นอย่างนี้ แล้วก็เราจะคุณยายจะถือแบงค์ห้าร้อยนะฮะ ห้าร้อย
แปรงฟันแล้วเปลี่ยน
แล้วก็ เราจะวาดรูปหนู
ไปแปรงฟันแล้วเปลี่ยน
ใช้แทนตัวเองว่าหนู
แปรงฟันด้วย
ไง อ่า เสร็จแล้วเราก็จะวาดหน้า
แปรงฟันเปลี่ยนหน้าเร็ว
ปึ๊บแล้วก็จะวาดทรงผม เสร็จแล้ววาดตาเหมือนคุณยายเลยวาดปากเหมือนคุณยายด้วย นี่ แล้วก็แขนนี่ เสร็จแล้วเรามาระบายสีกัน โอเค มาแล้วสีชมพูอันแรก แล้วก็สี น้ำตาล นี่เลย สีน้ำตาล สีน้ำตาล ว้าว สีน้ำตาล ลืมไปผมสีคุณยายสีเทา อุ๊ย ระบายสีผิดซะด้วย ต่อไปก็สีไข่เนาะ นี่สีไข่ ระบายละเลง นี่ ตรงนี้ด้วย แบงค์ห้าร้อยต้องเป็นสีม่วง โอ้ ดูสิ สีม่วงอยู่ด้านใต้แน่ เอ๊ะ หรือว่าสีอะไร สีม่วงมั้ง จำไม่ได้ ก็ใส่ดู ใส่เข้าไปเหมือนเดิมเลย อ่าฮะ แล้วก็เสื้อคุณยายเป็นสี เหลืองดีกว่า เข้ากับสีผิวดี อุ๊ย ทู่ เหลา โอเคเราเสร็จแล้ว มาดูเศษกัน ว้าว เศษเก็บก่อนดีกว่า โอ้ มีอันนึงออกมาด้วย เก็บ ปิดเหมือนเดิม ได้ไปแล้ว สีเหลืองนั่นเอง แล้วก็ละเลงลงไปนะฮะ ใจเย็นๆเด้อล่ะ น้องเพิ่งอนุบาลสาม เฮ้ย อนุบาลสาม น้อง เออ ถูกแล้ว ถูกแล้ว ใจเย็นๆ มันก็ยากอยู่แหละ น้องยังระบายสี น้องยังระบายสีไม่คล่อง น้องก็เลยระบายสีออกมาเป็นอย่างนี้ นี่ คอ คอผู้หญิงวันนี้ใหญ่ไปหน่อย แล้วก็สูงไปหน่อยนะเนี่ย เราจะต้องลดน้อยกว่านี้นะฮะ ทูอีกแล้วเหลาดีกว่า แหลมแล้วละเลงต่อ อนุบาลสามนี่ระบายสียังไม่ไม่มีสีขาวอยู่นะ อนุบาลสามเนี่ย แล้วก็ <coughs> ผมเด็กหญิงก็จะเป็นสีดำตามระเบียบ แต่อย่าระบายสีน้ำตาล หล่อเล่น สีดำมันอยู่ด้านใต้ โอเค เสร็จแล้ว บ๊ายบาย